สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> โอ้ยหน้ามาคุมครูหน้าดักมาตาดูสวัสดีทุกคนเลยโอ้ยอันนี้อยากให้ดูวิวนะแล้วก็วันนี้ฝากสั้นๆก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันเนาะเดี๋ยวจะได้ทันเวลาเนาะ จะเล่าให้ฟังเนาะตอนตอนแรกวันนี้ว่าจะไปไปกับทัวร์เนาะแต่ทีนี้ก็คือ มันไม่ได้ confirm ก็เลยไม่ได้ไปแต่ว่าไม่เป็นไรเนี่ยเราจะไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าอย่างไรก็ตามมันก็ต้องสลับวันกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ จะบอกว่าเห็นไหม ไม่ได้นอนคุณครูนอนไม่ได้นอน นอนเคาะประตูทั้งวันเดี๋ยวก็ถามนู่นถามนี่ถามนั่นมันทำให้เรารู้ว่าอะไรลูกเห็นไหมเมื่อนั่นไงมาเดี๋ยวอ่ะเรารอแป๊บหนึ่งนะ <laughs> Hello Yes I will go down in five minutes. Yes. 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 All right. Okay. Thanks. Yes. นั่นไงตามนั้นนะดูนะนอนไม่เคาะประตูนอนก็โทรนอนทั้งวัน <laughs> นอนชอบสื่อสาร คุณครูก็ไม่ได้นอน <laughs> เรานอนนอนเช้าด้วยหรอมั้งนอนก็เลยตื่นตัวกันตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยลูกนะ <laughs> อะดกไหมอ้าวก็นั่นแหละเมื่อเรารู้สิ่งที่เราไม่ชอบเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราชอบจริงๆคืออะไร เข้าใจเปล่าอืม มา ดูผมคุณครูน่ารักปะล่ะ เออจริงๆแล้วทุกอย่างก็มาเพื่อรับใช้เราหมดเลยเนาะหมายถึงว่ามาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเรานะจริงๆเออคำว่ารับใช้มันก็ไอ้นี่ไปเนาะแต่ว่าถ้าเป็นบอกว่าเป็นประโยชน์ต่อเรามันก็น่ารักกว่าเนาะ นี่ไงเดี๋ยวจะให้ดูวิวพร้อมดื้อดังสวยมาก วู้ฮู้ one two three ไม่ ควินพุทธ สวยไหม โอ้โห ดังการปะล่ะนี่ไงโอ้โหเป็นไงลูก สวยไหม ว้าว ที่เมลเบิร์นเมลเบิร์น ดูตึกขอนนอนดิโอ้ ชอบเปล่า เห็นไหมเราก็จะได้รู้จริงๆว่าอะไรที่เราชอบจริงๆนะ มันก็ยิ่งประสบการณ์ในครั้งหน้าก็ฟินขึ้นไปอีก เข้าใจปะล่ะ วู้ เย้ สวยไหมสวยไหม ชอบไหมเออโคตรสวยเลยเนาะเออมันดูล้ำๆมันดูยังไงอะจะบอกว่าไงอะ ชอบพูดอะ เนี่ยมีแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย <laughs> แม่น้ำตรงนี้ดู ถ่ายให้เห็นทีเออนั่นนะอู้ หู สวยมาก ชอบปะล่ะ อืม สวยเนาะ ตรึงตราตรึงใจอ่ะเอาไปเลย เอาไปเลย อ๋อ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยเอ้ย ไง สวัสดีจ้าสวัสดีเจ้าอาลีเจ้าอ้อนไงลูก สวัสดีเจ้าสุภาพรสวัสดีเจ้านิ่มสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะคุณลูก สวัสดีจ้าเจ้ามนทนาเจ้านิ่มนวลชวนชื่นมื่นสลาน บานตะไทย เจ้าสมปองสวัสดีจ้าเจ้าอาพร ตึกสีสันเนาะเออฟุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้ำเงินน้ำเงินเข้มเข้มมันดูหรูหราอลังการอ่ะ คูมเลยคูม คูมน้ำตาทุกตึกเลยคูมคูมน้ำตาทุกตึก คูมความปิติขอนอน <laughs> ตึกนี้เท่จังดูดิ ว้าใส่แหวนด้วย สวยเนาะ <coughs> เดี๋ยวพาไปเที่ยวอีก นี่ไงเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานเข้าไปในเมืองอีกแล้วไปเที่ยวดันดาอีกแล้วไปอ้อดออ้อดอ แต่เราต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปิดนะเดี๋ยว museum ปิดเขาบอกว่าที่นี่ museum ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันใครอยากไปบ้าง ใครอยากไปพิมพ์ว่าอยากไปค่ะคุณครูขาคุณครูไปด้วยค่ะคุณครูขาคุณครูติดปีกแล้วเห็นปะเห็นปีกปะ ไม่ ไปด้วยค่ะคุณครูขา ใครจะไปพิมพ์มาเลยค่ะ <laughs> ตึกสวมแหวนเออเห็นไหมดูดิ เป็นความดักไปหมดทำไมเราต้องสวมแหวนกันนะเออแต่โดกคุณครูไม่เข้าใจวัฒนธรรมของมนุษย์อ่ะ อันน่าดักดีนะลูกนะ <laughs> ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะแล้วจำไว้ว่าเมื่อ สิ่งที่เราไม่ชอบเข้ามาเราจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราชอบจริงๆคืออะไรนะเห็นไหมล่ะอืมนี่ไงก็มีสอนในคลาสนะเอ่อ ยี่สิบเจ็ดเครื่องมือในชีวิตก็ไปลงย้อนหลังกันเองนะวันนี้ ซี เอฟ ให้บทย่อยยี่สิบเจ็ดเครื่องมือในชีวิตโปรปีใหม่นะบทย่อย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง บทย่อยนะ ซี เอฟ ปีใหม่ถูกมากเลยนะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง แบบเต็มบท สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ภายในเที่ยงคืนวันนี้นี่ไปฟังย้อนหลังกันเองนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ วิชานี้ก็ใช้ได้ทั้งชีวิตเนาะแล้วเราจะไม่ถูกกระทบกระเทือนต่อสิ่งใดเลยเห็นไหมล่ะมีแต่ไหลลื่นลื่นไหลแล้วก็คมคมยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกนะ ใช่ปุดะ นี่วู้ฮู้สวยมากดูดิ อุ้ย จุ๊บจุ๊บ ควินปุระดะ เออ <laughs> ไม่รู้จะชิดยังไงดีนะ สวยเนาะสวยเนาะอ้า ชอบมากเลยชอบมาก อู้ จับมันจับอะดูมันจับ มันจับคุณครูมีซิปถอดซิปอีกแล้วเอ้ยมันจริงๆเลย ไปด้วยค่ะคุณครูขาต้องพิมพ์นะ แต่ทำที่ที่ แต่ทำคือที่สุดแล้วจริงๆทุกคนมาเพิ่มพูนกันและกันขอบคุณปัญญากระจ่างจากคุณครูปอยที่สุดเลยค่ะชีวิตเบาสบายมั่งคั่งเหลือเฟือเงินวิ่งไล่ล่าทุกวินาทีเพราะเราเลือกฝึกฝนแต่ความรู้สึกดีเท่านั้น ขอบคุณทุกคอร์สทุกไลน์โคตรโคตรแพงทั้งนั้นเลยยิ่งปลุกพลัง ยิ่งทบทวนยิ่งแพงหนังสือเสียงปลุกพลังวันนี้ให้โปรวันสุดท้าย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ภายในเที่ยงคืนวันนี้เนาะแล้วก็แบบบทย่อยก็ ห้าพันสองร้อยยี่สิบสอง นะจ๊ะ ยิ่งฟังปลุกพลังยิ่งทบทวนยิ่งแพงไปไพศาลสรุปไม่ได้เลยว่าคอร์สไหนดีที่สุดเพราะทุกคอร์สมันไร้ที่สิ้นสุดในการตื่นรู้กระจ่างยิ่งขึ้นไป ทำไมดูไม่มาคุยกับคุณครูเลยล่ะดูพิมพ์มาเป็นรายงาน <laughs> ขอบคุณชีวิตเนี่ยเกินค่ะคุณครูค่ะดัก อ้อนเกาะไว้พอทุกคนบางครั้งนำตัวเดือดเพื่อนนั้นได้ดีทินชุดนี่ไงถอดซิปมา เจอหรือดังนี่ไงชิปคุณครูอ่ะมึงจะถอดใช่ไหมมึงเอาเลย นี่ไงถอดซิปแล้วเจอเอเดียนไอ้บ้า <laughs> เองนี่มันจริงๆเลยอ้าวเดี๋ยวเราไปแล้ววันนี้มาด้วยรักแล้วก็ไปเจอกันอีกทุกคนรักทุกคนเหลือเกินแล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะจ๊ะเราไปหลั่นล้ากันอีกนะ ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย ดาไปด้วยวิวข่วยๆ เอาไปด้วยเอาไปด้วย คูมมันคูมคูม คูมคูมไม่ถึงที่สุดคูม คูมคูม มีความสุขเดือเกินสบายเดือเกินหลงรักชีวิตเกินขอบคุณยังไงไหวกับการได้มารู้แท้ยิ่งใหญ่ไปใจชาติข้างหน้าก็มาเมาส์กับคุณครูนะใครอยากเมาส์ ปากสั่นปากสั่นจนตัวสั่นใจจะขาดก็บอกทีมงานได้เลยขอออกกล้องนะคะคุณครูขาหรือว่าออกแต่เสียงนะคะคุณครูขาอยากขยี้คลาสนี้ค่ะบอกทีมงานนะลูกนะเออคุณครูอ่าน อ่านเป็นชั่วโมงนะลูกคอมเมนต์พวกมึงเนี่ยยาวนะคะ ไปได้นะคะลูกเดี๋ยวไม่ได้ไปไหนกันพอดีดาก้อยใบบุย อู้ ดูนกบินนกบินวู้ฮู้ เมฆนกบิน